แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำเกี่ยวกับเรือดำน้ำชั้นโบเร โบเร ซึ่งครอบคลุมหัวข้อตามที่คุณร้องขอ โดยทั้งหมดเขียนเป็นย่อหน้ายาวและไม่มีหัวข้อ พร้อมเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่องในภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราแหล่งรวมเนื้อหาสุดลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางบก ทางอากาศและทางทะเลที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึก เพื่อทำความรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซีย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกองเรือดำน้ำยุทธศาสตร์แห่งยุคใหม่ของประเทศนี้ นั่นคือเรือดำน้ำชั้นโบเรหรือที่รู้จักกันในชื่อ Borei-Class ซึ่งเป็นผลงานแห่งวิศวกรรมทหารขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรือดำน้ำชั้นโบเรถูกพัฒนาโดยสำนักงานรูบินดีไซน์บูโรและเริ่มเข้าประจำการในกองทัพเรือรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาโดยเรือรุ่นแรกคือยูริโดกอรุกี เรือดำน้ำลำนี้ออกแบบมาให้มีความเงียบและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจระยะไกลที่สูงกว่าเรือดำน้ำยุคก่อนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีปแบบบูลาวาที่ถือเป็นอาวุธนิวเคลียร์ยุทธศาสตร์แบบยิงจากใต้ทะเล เอส แอล บี เอ็ม ที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซียณปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Borei-Class ก็ยังได้รับการพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเปิดตัวเรือในกลุ่มโบเรเอซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยเสริมทั้งด้านเทคโนโลยีเสียง การพรางตัวและระบบการควบคุมที่ชาญฉลาด สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Borei-Class ได้รับการอัปเกรดด้านระบบเซ็นเซอร์และระบบสื่อสารใต้น้ำ โดยมีการติดตั้งระบบโซน่ารุ่นใหม่ที่ให้ความแม่นยำสูงและสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลได้ดีกว่าเดิม อีกทั้งยังมีการเสริมวัสดุกันคลื่นเสียงแบบใหม่รอบตัวเรือ ซึ่งช่วยลดสัญญาณเสียงของตัวเรือให้น้อยลง ทำให้การตรวจจับโดยฝ่ายตรงข้ามยากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของโบเรเอก็คือการใช้ระบบนำทางดิจิทัลขั้นสูงที่เชื่อมต่อโดยตรงกับดาวเทียมทางทหารของรัสเซีย ทำให้สามารถวางแผนเส้นทางและปฏิบัติการอย่างแม่นยำแม้อยู่ในใต้ทะเลลึก นอกจากนี้ระบบควบคุมอาวุธยังสามารถยิงขีปนาวุธได้พร้อมกันหลายลูกภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งเป็นความสามารถที่มีน้อยประเทศจะสามารถทำได้ในยุคปัจจุบัน ในแง่ของต้นทุนและราคาแม้จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่มีการประมาณการว่าเรือดำน้ำ Borei-Class แต่ละลำมีต้นทุนการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ราว แปดร้อยเก้าสิบ ล้านถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเรือดำน้ำยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจอื่นๆ อย่างเช่นโอไฮโอคลาสของสหรัฐอเมริกาหรือจินคลาสของจีนรัฐบาลรัสเซียได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาเรือชั้นนี้ให้กลายเป็นหัวใจของกองเรือดำน้ำนิวเคลียร์ในยุคหลังสงครามเย็น โดยมีแผนที่จะประจำการ Borei-Class ให้ครบจำนวนอย่างน้อย สิบ ลำภายในปี สองพันสามสิบ ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Borei-Class ใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ โอ เค หกห้าศูนย์ บี หรือ โอ เค หกห้าศูนย์ วี ซึ่งเป็นแบบใช้น้ำแรงดันสูง Pressurized Water Reactor ที่ให้พลังงานมหาศาลแก่เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่สามารถขับเคลื่อนเรือให้เดินทางได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ ยี่สิบห้า นอตใต้น้ำนอกจากจะให้ความเร็วที่ดีเยี่ยมแล้ว ระบบขับเคลื่อนแบบนิวเคลียร์ยังทำให้เรือสามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องหลายเดือนโดยไม่ต้องลอยขึ้นผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิง อีกทั้งยังลดความจำเป็นในการเติมเสบียงหรือการซ่อมบำรุงระหว่างภารกิจนานๆได้อย่างมาก สำหรับเรื่องอัตราการใช้น้ำมันหรือพลังงานในโลกแห่งความเป็นจริง เรือชั้นโบเรนั้นแทบไม่มีข้อจำกัดในด้านเชื้อเพลิง เพราะใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นหลัก เตาปฏิกรณ์สามารถให้พลังงานได้นานหลายปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนเชื้อเพลิง โดยเฉลี่ยหนึ่งรอบของเชื้อเพลิงนิวเคลียร์สามารถใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบห้า ปีทำให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำลงมากในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบกับเรือดำน้ำที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ภายในตัวเรือนั้นได้รับการออกแบบเพื่อรองรับลูกเรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นาย ซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ ระบบภายในเน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพมากกว่าความสะดวกสบาย แต่ก็ยังคงมีพื้นที่พักผ่อนห้องครัวห้องน้ำและพื้นที่ออกกำลังกายขนาดเล็กเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเดือนใต้มหาสมุทรนอกจากนี้การจัดสรรห้องเครื่องและระบบต่างๆภายในเรือยังออกแบบให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย เพื่อความสะดวกในการบำรุงรักษาและแก้ไขปัญหาในระหว่างปฏิบัติการ ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อนั้นแม้จะไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับยานพาหนะพลเรือน แต่ Borei-Class ก็มีระบบการสื่อสารข้อมูลและภาพจากแหล่งข่าวกรองภายนอก รวมถึงระบบแผนที่แบบดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมของรัสเซียแบบเข้ารหัส นอกจากนี้ยังมีคอนโซลแสดงผลและหน้าจออหอลายจุดในห้องควบคุมที่สามารถรับข้อมูลและควบคุมระบบอาวุธต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ลูกเรือสามารถรับรู้สถานการณ์ภายนอกได้ตลอดเวลาแม้จะอยู่ลึกใต้ท้องทะเล เรื่องความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือลูกเรือนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญของ Borei-Class เช่นกัน โดยมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบปิดผนึกห้องกันการแพร่กระจายของสารเคมี และระบบช่วยชีวิตในกรณีเกิดอุบัติเหตุใต้น้ำ นอกจากนี้ยังมีห้องหลบภัยและแคปซูลหลบหนีสำหรับลูกเรือหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงระบบตรวจสอบสภาพอากาศและสภาพทะเลที่ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงเขตอันตรายได้ล่วงหน้า เรือชั้นโบเรยังออกแบบให้สามารถทนแรงระเบิดและแรงดันสูงได้ดีกว่าเรือดำน้ำรุ่นเก่าทำให้เหมาะกับภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ในยุคที่เทคโนโลยีสงครามก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สรุปแล้ว Borei-Class คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจของรัสเซียในสงครามยุทธศาสตร์ใต้น้ำยุคใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย พลังทำลายล้างระดับนิวเคลียร์และความสามารถในการปฏิบัติการที่เหนือชั้น มันไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำธรรมดา แต่คือแพลตฟอร์มขององค์การป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งของโลก หากคุณสนใจในเทคโนโลยีการทหารและยุทโธปกรณ์ระดับสูง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะยังมีอีกหลายคลิปที่พาคุณไปสำรวจโลกแห่งนวัตกรรมการรบทั้งใต้น้ำ บนบกและในอากาศสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ